รีวิวโรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง เรามีศาลาให้นั่งรอ โรงเรียนเรามีตู้ซันดิวให้กดน้ำ แต่ไม่มีตังค์ให้กด เรามีโรงอาหารที่กว้างกว้าง เรามีซันดิวมีขนมให้เลือกมากมาย นี่คืออาคาร5โรงเรียนเรามีทีวีขนาด 75 นิ้ว แต่เปิดไม่ติดเพราะลืมเสียบปลั๊ก เรามีห้องคอมที่มีความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงสูง เรามีสนามกีฬาและกีฬาให้เล่นมากมาย และเรามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน น้องๆอย่าลืมมาเรียนที่โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทองด้วยนะคะ เย้